เดิมนี่ใช่ไหม ตัวบทนำเนี่ยนะคะอาจารย์บทนำเนี่ยไปดูแบบของอาจารย์เขาศาลาเนาะ เขาศาลาเขาเขียนแบบเรื่องของเขาบทนำเราจะต้องเขียนความเป็นมา ความสำคัญแล้วก็ปัญหาแล้วก็งานที่เราจะเอามาอ้างอิงได้จะต้องเป็นงานวิจัยเป็นหนังสือนะคะอย่าเพิ่งใส่แบบสัมภาษณ์นะคะ โอเคอันนี้ผ่านแล้วอันนี้ผ่านนะคะแบบนี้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 แล้วก็ขั้นตอนนะคะเกณฑ์ในการคัดเลือกนะคะผลศึกษาพบว่า อันนี้ใส่กลุ่มลงไปเห็นไหมโอเคในกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์ไปเอาตัวแบบหนังสือของโยมมาลงแล้วก็อ้างนะคะ
ทำไมมันไม่ไปวะ อาจารย์เปิดผิดหรือเปล่า
เอาก็ท่านบอกว่าตัว92นี่
ลองไปดูใหม่
เนี่ย92
ลองไปดูเก้านั่นแหละ
9นี้เหรอ
เออ
ทีนี้เวลาส่งเข้ามาแล้วอาจารย์ช่วยดูให้อาตมาด้วยนะคะส่งเข้ามาปุ๊บโยมก็จะปรับปรับปรับแล้วก็ส่งไปนะคะ เหมือนเดิมนะอาจารย์ตัวเดิมนะ
ไหนก็รู้อยู่นี่ใช่ ไม่ได้ อ้าว อหย่างเนาะ
โอเคเราก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ผลการศึกษาพบว่า 1บริบททั่วไปจังหวัดสุรินทร์ลงกลุ่มชาติพันธุ์ลงภาษาและอัตลักษณ์นะคะวัตถุประสงค์ที่2ความเชื่อที่มาของความเชื่อเนี่ยก๊อปลงก๊อปลงก๊อปลงวาง
แสดงว่า คีย์ไว้แล้ว คีย์ไว้เลยนั่นแหละ มันไม่ใช่
แล้วก็แปลงเป็นคำของเรานิดนึงนะพิธีกรรมอันนี้เลยนะคะ
อันนี้จิ้มแล้วอ่ะมันไม่ใช่แสดงว่ามันผิดที่ผิดทางผิดไฟล์
เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากเลยเนี่ยไอเนี้ยทำเรื่องแบบเนี้ย
โอ้
คนที่สามารถศึกษาเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยถ้าเรียนต่อสาขาพระพุทธศาสนาเนี่ยโอ้ทำเรื่องนี้ได้แบบสบายมากเลยหนึ่งปู่ตาทำได้ไอ้เรื่องนี้ทำได้แหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาทำได้ทุกเรื่องที่ให้ไปทำได้หมดเลยสะทรงสะสวยนี่ได้หมดเลยอาจารย์ สะสวยได้หมดเลยอาจารย์ส่งสะสวยมาหาโยมเด้อ เป็นไฟล์เด้อใครไฟล์นั้นอยู่กับใครคะ ยิ้มและตอบมา
อาจารย์
อยู่กับอาจารย์
ว่า
อะไรนะ
กิตติคุณ
กิตติคุณนะคะให้อาจารย์กิตติคุณส่งมาให้ดูนะคะเนาะและเราช่วยกันนะคะเราช่วยกันอันนี้เป็นภาพนะคะสราเทลเป็นภาษาสราธรรม ทีนี้เวลาเราพูดเป็นสำเนียงเขมรเขียนอักษรเขมรลงไปอาจารย์วงเล็บภาษาเขมรว่าสราเทลมันเขียนยังไง ใบไซใบสไรเนี่ยนะ จานโพ นะขันห้าอันนี้เป็นองค์ประกอบเนาะ ที่อยู่ในพิธีกรรมนะคะ
อาจารย์เดี๋ยวพี่ลงให้ใหม่เอากรอบมาก็ได้ แต่ว่าอันนี้พิมพ์ไว้หมดแล้วอันนี้เกือบเต็มหมดแล้ว
อ่าฮะมาใส่มา
อาจารย์ข้อความมา เออ อะไรเรา
นะเราเป็นอาจารย์นะเวลาลูกหลานทำผิดเราก็ผิดเสมอนั่นแหละนะลูกไม่เคยผิดหลานไม่เคยผิดหรอกนะคะอาจารย์ไหนเสร็จแล้วพระอาจารย์มีไฟล์ Word ไหม
ยัง
นะถ้าอย่างนั้นส่งไฟล์ Word แต่ละท่านแต่ละคนนะคะเริ่มรวบรวมเรียบเรียงโน่นนี่นั่นไว้หมดแล้วแต่ตัวที่ได้จริงๆคือพื้นที่ของท่านแล้วรีบส่งมาแล้วก็เรียบเรียงมานะคะให้โยมดูแล้วโยมจะช่วยปรับแล้วก็โยมบอกว่าตรงนี้แล้วก็จะเขียนเป็นสีแดงไปว่าให้ท่านอาจารย์ไปเอาเนื้อหาตรงไหนมาใส่มาใส่มาใส่แล้วก็อ้างอิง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  นะคะแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อเรารู้วิธีทำแล้วว่าอาจารย์ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ จะเสร็จแล้วนะไหนวันไหนจะต้องนำเสนออีกอาจารย์เขาสลาเดี๋ยวถ้าท่านอาจารย์เอาภาพเอาอะไรมาใส่สรุปเสร็จแล้วอาจารย์ทำ PowerPoint เลยนะคะอาจารย์ทำ PowerPoint แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยสามารถเดือนหน้าเนี่ย เป็นเดือนของการนำเสนองานแล้วนะคะพยมจะต้องให้สอบปลายภาคนะคะสอบปลายภาค1วันแล้วก็สอบกลางภาคนะคะ สอบกลางภาคนี้ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะทุกคนจะต้องเข้ามาใครที่สามารถเข้ามานี้ได้บ้างอาจารย์ เข้ามาทาง
ดูเลยที่
ฮะซูมอ่ะ
ดู
ซูมแล้วก็อัดซูมซูมแล้วต้องอัดซูมนะ
เออ